สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้นะครับ เราจะพาไปดูการช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้งที่ ASDA ก็คล้ายๆเทสโก้โลตัสบ้านเรานั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้ที่ ASDA มีอะไรขายบ้างนะครับเป็นการไปซื้อของประจำสัปดาห์นะครับ จะไปซื้อทุกวันจันทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับทุกคน ASDA นะครับ อันนี้ทางเข้านะครับ วันนี้ค่อนข้างหนาวนะครับสามองศา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เข็นก่อนนะครับ ก่อนเข้าห้าง ทางเข้านะครับ Welcome to ASDA มันก็จะมีนี่ทำความสะอาดมือนะครับ เช็ดมือก่อน เดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนนะครับ ตอนนี้ครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนอันนี้จะเป็นแผนกมันฝรั่งนะครับ ที่เคยทำให้ดู อี พี ที่แล้วนะครับ เรื่องการทำมันฝรั่งนี่มีหลายประเภทเลยให้เลือกหลายยี่ห้อเลยนะครับ เลือกได้เลยเดี๋ยวไปแผนกต่อไปเลยครับ ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแผนกหมูนะครับ เนี่ยจะเป็นแผนกหมูทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้จะซื้อหมูสามชั้นนะครับ นี่สามพาวสามจุดศูนย์ห้านะครับ ก็จะซื้อตัวนี้เนาะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งนู้นเป็นไก่นะเดี๋ยวไปดูกันไปดูไก่กันนะครับ เป็นไก่ก็จะเป็นน่องไก่นะครับ ปีกไก่ชิ้นไก่ เมื่อกี้ได้ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ปีกไก่ไปแล้วแบบนี้ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวไปดูแผนกกันต่อไปเลยนะครับโอนแล้วอันนี้ก็จะเป็นแผนกแผนกเบคอนนะครับ แกชอบกินเบคอน ก็จะมาเลือกซื้อนะครับ มีหลายแบบเลยนะครับ ก็เลือกได้นะครับ อันนี้เป็นเบคอนทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวไปดูแผนกต่อไปเลยครับ ครับ อันนี้จะเป็นแผนกเนยนะครับ เนยที่กินประจำนี่ยี่ห้อนี้เลยเดี๋ยวให้ดูยี่ห้อนี้นะครับ นี่ อันนี้ไม่ใช่ของ ASDA นะครับ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะมีแผนกเนยครับ แล้วก็จะมีป้ายลดราคาเหมือนโลตัสบ้านเรานะครับตัวนี้นะคือแผนกเนยตัวนี้นะครับคนอันนี้เป็นแผนกอาหารไทยนะครับ เนี่ยมีน้ำปลาตาปลาหมึกด้วย มีเส้นหมี่มีเกษตรมีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ แล้วก็มีของประเทศอื่นมีกิมจิ มีมาม่าด้วยนะครับ เราไปแผนกอื่นต่อเลยนะครับ มีข้าวด้วยนี่มีข้าวด้วยนะครับ ข้าวตาฉัดนะครับนี่แล้วก็มีข้าวกล้องจัสมินนะครับ ตามนี้เลย มีเถ้าแก่น้อยนะครับ แล้วก็ นี่เลยเมื่อกี้ซื้อไป ซอส ตราเด็กสมบูรณ์ซอสน้ำจิ้มไก่นะครับเดี๋ยวไปแผนกต่อไปเลยครับอันนี้ก็จะเป็นแผนกขนมนะครับ สวีท นะครับก็จะมีพวกลูกอม นะครับเมื่อกี้ ได้อันนี้ไป นะครับ อ๋อไม่ใช่สิอ๋อใช่ครับได้อันนี้ไป ก็ประมาณพาวกว่าๆนะครับนี่เลยอันนี้ด้านนี้เลยนะครับ มาดูฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น มาม่าครับนะครับนี่ก็มีหลายรสเลยนะครับนี่ มาม่าถ้วยนะครับ มานี้เลยเดี๋ยวดู ยี่ห้อนี้หน่อยเป็นโฆษณา นี่ครับ King Pot Noodle Bombay Bad Boy เดี๋ยวลองซื้อไปกินดูเนาะมันจะเป็นขนาดไหน นะครับเอาไปอันนี้ นี่ครับตามนี้เลย นี่ มีหลายยี่ห้อนะครับเดี๋ยวไปดูแผนกอื่นกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็คือแผนกขนมคล้ายๆเลบ้านเราแหละนะครับแต่เป็นของ Walker นะครับ ประมาณนี้ก็จะมาเลือกส่วนใหญ่ก็จะกินนี่แหละครับสามสี่รสนี้แหละ รสเอ่อ Ready Salted นะครับแล้วก็ Sensation ไทยนะครับ แล้วก็ มีประมาณนี้นะครับ นี่เลยนี่เลยยาวไปนี่ไปนี่ไปนี่นะครับอันนี้ก็คือแถวเข้าแถวรอชำระเงินนะครับแคชเชียร์อยู่ด้านหน้านู้นนะครับตอนนี้ได้ของ เต็มรถเลยส่วนใหญ่มีแต่ขนมนะครับ เดี๋ยวรอชำระเงินกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วนะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกครับเดี๋ยวรอเข้าแถวชำระเงินวันนี้ <laughs> ช้อปปิ้งแบบไม่มีความสุขเท่าไหร่เนาะพอดี แก มีปากเสียงกับพนักงานเขาเขาขวางทางแล้วแกเดินช้อปปิ้งไม่ถนัดนะครับก็เลย ไม่ค่อย อารมณ์ไม่ดีกันเท่าไหร่ก็ช้อปปิ้งกันรีบๆช้อปปิ้งเดี๋ยวกลับไป ดูที่บ้านว่ามีอะไรบ้างนะครับ การชำระเงินที่นี่นะครับแคชเชียร์แทบจะไม่ได้จับบัตรเราเลยนะครับเราแค่สอดเข้าไปหรือว่าแตะเข้าไปก็เป็นอันเสร็จนะครับและนี่คือของ ที่ใส่เต็มรถละเดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถกันนะครับ ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับแบบไม่นานวันนี้รีบไปรีบกลับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับ แกอารมณ์ไม่ดี ก็เดี๋ยวไปที่บ้านไปดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นการ พาไป ไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกัน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ